อย่าเก็บของฉันผู้เดียวนี่ฉันเห็น คุณลงเลิกๆ คุณลงห้าคุณ
สบายดีเด้อพี่น้อง เจอเห็ดอีกแล้ว เว้าค่อยๆ แน่ เฮ้ย เข้ามาเว้าเบิ่งนางขี่ เฮ้ย เว้าแฮง
ข้อยขี่แล้ว
เออ ขี่
ข้อยขี่ไม้ไปแล้วบ่
ข้อยขี่แล้ว ข้อยขี่
เข้ามากัน
กำลังจุ่ม
แห้งๆ กับพี่น้องเอ้ย บ่ได้เก็บเยอะเลย
เออ พอได้กินน้ำโหบมัน
โหบอีกแล้วบ่ โอ้โห บ่โหบเด้อนั่นนี่นะ
ข้อยเห็นพี่น้องเอ้ย
ไป
มันแล่นไปไสล่ะ
นี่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 
โอ้ มันแล่นไปลักลีนะ โอ้ย มดแดงอีห่ามากินตาโก
ไปฟังคุณเอ้ย
โอ้ย
ออกบ่
ย่านแม่งโง่
โอ้ โอ้ย ปลาแน่นขวด
เอา มดแดง
เอานี่เอ้ย เออ
เฮ้ย เดี๋ยวไม่เคลียร์เด้อ ไม่เคลียร์
เข้ามากะเจอโลด ตั้งว่ามานอีหลี
จักดอกเฮ้ย
ใส่เฮ้ย จักดอก
ประมาณ 10 กว่าดอก
ที่บ่แม่นจะเหยียบมุ่นบ่นะบ่
นั่นนั่นบ่
จักว่ามันออกยายบ่จัก
ฉันว่าไปป่าใดมันก็สิเฮ็ดให้หยามเข้ามาแหละพ่อโลดหั่นเด้ มันเฮ็ดให้ซุมเฮานำมันนะ แห้งพี่น้องเอ้ย เขาเคลียร์อยู่คูเหง้าไม้อันนี้นะ เขาขุดแมงขนุนนำนี่นะ มันก็แห้งแล้งอยู่นะ โพดโพแปดเอิดเติด ก็นั่นแหละเขาก็เคลียร์หาคือเฮานี่แหละ เด้นี่นางเฒ่ามานะแม่ส่งเนี่ยยังงามอยู่ดีนะ ส่งลายนี่ ชาแนลผู้ใด นางเฒ่าส่งเธอประจักนี่นะ ชาแนลผู้ใดนี่นะ มาเยื้องกลางคืนนี่ว่าแม่นงูโลดแล้วนี่นะ ใกล้กำกาย เขามาจอดเติงกันนะเต้ บ่แม่นส่งนางเฒ่าแต่ตอนว่านัดผู้บ่าวมาว่ามันหกนะบ่
เจ้ามาซ้ำปิ้งอยู่นี่บ่จัก
<laughs> ฉันว่านะส่งตัวนี้คุ้นๆ
แม่นบ่จัก ข้อยจำได้ส่งสีนี่ข้อยยังจำได้บ่อย
ส่งลายดำชาแนลนั่นนะ
มันน่ะทำเป็นว่าบ่ฮู้จักส่งจักพระอัน เออ โอ้ย
โอ้ยเนาะ โผล่ออกมาให้ได้เก็บอีกในกัวบ้านเมืองเอ้ย แถวนี้สร้างแต่มันบ่มีห้วยเนาะ เคลียร์นี่จนซ้ำไก่เคลียร์หาเหยื่อพี่น้องเอ้ย ได้จัก 40-50 ดอกนี่ก็โอเคได้เนาะ พอแกงได้ เอาเคลียร์ เอาเคลียร์
ซ้ำมาปีก็บ่มี
ฮอด นางสีสิถ่าเก็บอย่างเดียวค่ะ นางสีบ่หา
เก็บอย่างเดียวเนาะ
เห็นแล้วก็เอิ้น
เขาเอาบ่ ตาย บ่อาจพอแล้ว บ่อาจพอแล้ว มองเขาเก็บ โหดโพ ปาด เขาเก็บหรือเขาเคลียร์เบิ่งซื่อๆ ก็น่าสิเก็บเลยเนาะ ขนาดนี้นะ โอ้ย เฮาน่าสิมาตอนเช้านี่นะ เบิ่งแน่นี่นะ พี่น้องเอ้ย ใหม่ๆ นี่นะ เขาเก็บเขาเคลียร์นี่นะ แตกแตนแล่นมา โอ้ย บ่เหลือบ่จักดอก
น้าสาวจะย่านงู เฮ้ย
ฮะ
เราย่านงูเชื่อบ่
โอ้ย หน้าคือจระเข้นี่พัดย่านงู เบิ่งแน่หม่องเขาเก็บนะ มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา มานแท้ มานพอแต่หม่องเขาเก็บ เจ้าถิ่นเจ้าทานเอ้ย โปรดขอเห็ดปวกนำแน่ โปรดจงโผล่หัวออกมาให้เก็บแน่ พอได้แกงกินแลงกับอีพ่ออีแม่ก็เอาดอก ไปทางใดพอตายแต่หม่องเคลียร์ ย่างจนอ่อนเพลียบ่เห็นจักดอก <laughs> ย่างไปย่างมาเหื่อไหลจอกจอก ย่างเมือฮอดหม่องเก่าบ่นอพี่น้องเอ๋ย มีแต่หม่องคนเคลียร์อลิสเหลือเกิน แมงกะเบี้ยเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่
มันผึ้งนั่นเด้
เป็นนางไปแล้วนะ
มันผึ้งเป็นนาง กระเบื้อก็หาหลายอยู่ดิ เพิ่งเห็น เคยเห็น
จับตรงลอนตะแล่นอยู่นะ
จับ
จับ
จนเหียนหมด จับอังลองแองแลงบะ ปาดแม่ใหญ่คือหาวแต่สู เกิดอิหยังขึ้นกับแม่ใหญ่ช่วงนี้ ห้าวหาวได้ ไกลส่ำใดก็บ่ได้หวั่นเด้อ
บ่ได้ยินคำบ่นจักคำเลย
ไปฮอดจอดเทิงได้เดี๋ยวนี้นะ ดงๆ ได้นางสีนี่สิไปก่อน โอ้ยเฮ้ย ข้อยขาดยา เจ้าก็คนฮู้ ข้อยขาดยาหลายมื้อแล้ว ข้อยก็เป็นแนวนี้มาง่อยมาแง่แล้ว เจ้าก็ควรฮู้อยู่ว่าโรคประจำโตข้อยน่ะมันเป็นแนวใด เจ้าก็ควรฮู้
แม่นบ้ายาเฮงเลย
เห็น ขาดยาไม่ได้ ขาดถ้วยไม่ได้ โอ้ย ต้นอันนี้จะแม่นเย็น จะแม่นให้ความฮ่มเย็นเด้ สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้บ่ แม่ใหญ่เป็นอะไร หาวโด่งๆ ได้เดี๋ยวนี้นะ นั่งเขายาบ่ ฮ้อนจากตายยังเผาอยู่ เฮา
นั่งเก่าเฮาอยู่
ติดเฮานำจีน่า จีน่ามีเฮาป่าหาเฮาหายมีใครแต่
เฮาก็เลาะขึ้นไปพอนี้พอนี้ ไปฮอดประมาณวางนั่นแหละ เฮาก็เลาะขึ้นตามห้องขึ้นเลย
อ๋อ ไป ไปก็ไป กระเทินมาเลย
นี่ห้วยนี่เอื้อนี่
ไป
หลบๆ อยู่ในห้วยเนาะ
จ้า คือสิทัน ขนาดในด่านป่าดอนนี้ก็ยังบ่ทันค่ะเลย บ่ทันเถียงไก่นะ หักอยากไป พี่น้องเอ้ย เลาะป่า นี่ล่ะ บ่ได้ว่าตั้งใจหาเห็ดหาหอนหยังดอกค่ะ คันได้ก็เอา
นี่บ่
ฮะ
แต่เขาผู้สะจนสิตาย เขาก็ยังบ่เก็บเอาซะตัวเขา
เอ๊ะ ก็ยังบ่เห็น ยังจงไว้อยู่ แม่นซั่วตายแท้ๆ คันเอาก็เอาบ่เบิด
เขาปกไว้บ่จัก มันน้อย เขาบ่อยากเอา เขาบอกว่า ปกไว้
ไปป่าใดก็ได้แต่แล่นนำเห็ดนี่พี่น้องเอ้ย
เขาก็สิคิดว่ามันอยู่
ไปป่าใดก็ป่าเพราะป่านนั้น หาใหญ่ส่ำใด ส่ำนี่มันก็บ่มีฮูสิป้อนเขาแล้ว เอ้า ห่วย มันสิไปเอาน้ำมัน น้ำมันขี้โก้ขี้เก๊ะอยู่นี่มันก็บ่ยุ่มคืนแล้ว มองได้ มีเห็ดนั่นเอ้ย แถวนี้บ่ โอ้ ป่าเห็ดปวกบ่นี่เนาะ โอ้ สะอีกแล้ว มองได้กะสะบ่ กะเถียงไก่นี่แล้ว เขาเจ้าสะนะก็ได้ เขาเจ้าผู้ไก่นี่ เขาเจ้าก็ซ้ำสิสะเบิ่งแหน่ ผู้เจ้าแม่นไก่เคลียร์หาเหยื่อ อ้างเด้ มันแม่นเขาเก็บบ่อันนี้นะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จนแป้นเบิด สะเบิ่งดู เคลียร์เบิ่งดู นี่เขาถมไว้เฮ็ดหยังนี่นะ
มันบ่เหลือเพราะว่า
มันโพด มันโพด
จักดอกเลยล่ะ อันนี้เด้อพวกนี้น่ะ
เนี่ยเขาถมไว้คือเก่า บ่เหลือจน
มันสิถมไว้เฮ็ดหยังกระดอกกระเดือ
โอ้ บ่ทันแล้วล่ะ
เนื้อทางนี้คือสิออกก็เนาะ
ก็คิดซะว่าเฮามาเบิ่งลาดลาวไว้ปีหน้าเนาะ ว่าแถวนี้มันออกหลาย เฮามาเบิ่งหม่องเขาเก็บ เขาเคลียร์เบิ่งแหน่พี่ เคลียร์อยู่คูเหงา จักเคลียร์หยังดอก อันนี้ก็ขุด ขุดจักขุดหยังอีก อีแป้นเบิดอีห้ำเอ็น เห็นหมี มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลาะเบิ่งหม่องเขาเจ้าเก็บเห็ดเนาะพี่น้อง
ขนาดจังซี่เขายังเขี่ยเบิ่ง
เฮาบ่ได้มาขี้อันเก็บเห็ดแต่อย่างใดเด้อ มื้อนี้น่ะเด้อ มาหาย่างเบิ่งหม่องเขาเจ้าเก็บเจ้าเคลียร์นี่
ปลาหลายบ่จัก
ติมา มา มา สิบอกเลขพี่น้องนี่ มาฮอดนี่เพิ่นมีคนบอกเลขค่ะ เลขสี่โตเด้อนี่เด้อ 5501
งวดนี้เนาะ
5501 เด้อจ้า 501 ซื้อไปโลดมื้ออื่น
ป๊าด เขี่ย
ลักแดนบ่ มันโพด เบิ่งได้ อันนี้นะก็มองเคลียร์นะ ยังจูมเบิ่งนะตัวนี้นะ อยู่ห้อยนิ้วมือนะขวดนะผู้ ฮุกอ่างทางใจ เอาเขาเหลือแล้วก็เอาหน่อไม้นี่แหละเฮ้ย
เก็บซะเนาะ ว้าว แล้วว่าหน่อไม้มันแข็งแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งในหน่อไม้นี่นะ
สองอันบ่จักเฮ้ย
นี่ เดี๋ยวหมุนกัน
เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ทางเอาก็ตีออกดู
เด้อตาเด้อ
ใช้หน่อไม้นะ
นี่ดิ เห็นแล้ว เสาะมันก่อนเถอะว่ะ มีตัวอื่น
กินแกงหน่อไม้มันมานะ ซับเอาหน่อไม้แล้ว อุ๊ย ทางเขาเด้อ ทางกล้องเขาเด้อ
เห็นบ่ หน่อไม้ หน่อไม้ใหญ่ โอ้ยเว้ย
แก
โอ้ นี่ งามได้
โอ้ ใส่หน้าเพอเวอร์ บ่ได้ อันนี้ก็เอาหน่อไม้นี่แหละ โอ้ย หม่องเขาขุดเอาหน่อไม้หน่อนางดินบ่ เฮ้ย คือกระดอกกระเดี่ยแท้ มันหน่อน้อยๆ น่ะบ่เอาบ่นะ โพดโพ มันเป็นหมาขวัด มีรถ มีกระต๊อบ อุ้ย โอ้ย ได้แต่ความเมื่อยล้าพี่น้อง อดอั้นทันใจ ไปเลาะเมือนะเฮ้ย มันสิค่ำ มันบ่ได้แล้ว มันบ่ทันเขาแล้ว หาเห็ดนะมื้อนี้นะ มัน เขาเคลียร์อยู่คูเหงาอลีร้อน
หน่อไม้ก็ได้อยู่หน่อเดียว เห็ดก็ได้อยู่ประมาณห้าดอก
คนละดอกเนาะ
ก็ยังว่าเฮาบ่ได้มาหาเห็ด เฮามาเบิ่งหม่องเขาเก็บเห็ดซื่อๆ ห่วย
โอ้ย น้อยแท้
หน่อไม้บ่
ขาวได้หักน้อย นี่แหละ
ยา
เอาอยู่
โอ้ย มันน้อยเอาไว้ นี่แหนดโพด เห็นบ่ ระวังมึง เขาอุ้มไปเซิงเด้อเฒ่า เมือเด้อ บัดน่ะว่าเก่งๆ ผัดย่างตามหลังบ่อยากทันหมู่เลยเด้ งอดๆ เลยเด้ แม่นบ่ แม่นบ่อยากมีแฮงย่างล่ะบ่
โอ้ย ยังแล่นได้โด่งๆ
อาศัยแล่นมาด้วยอะ เอ็นขาอยากงานแล้ว
ว้าย
ยัง
โอ้ย แมงงอด
อิหยัง เจ้าไปยู่ลงเฮ็ดหยัง อันนั้นแม่ไปตอดนมเจ้า อันนั้นแม่แมงงอด เฮ้ยเสีย โอ้ย ยังไม่เสีย แม่ไอ้หยัง น้าสาว พี่อ้ายมึงบอกไปเอาแมงงอดมาตอดนมเจ้านะ ให้มันตรง ได้แต่ความเหนื่อยล้านะคะ เหนื่อยแต่ความเหนื่อยล้า กลับมาคือเก่า เอามาโชว์หน่อยสิ พี่น้อง เฮากะเนาะ
หน่อก็ได้หน่อเดียว
เฮากะกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่ได้ เฮาไปสี่ห้าคน เฮาก็ได้หลายเกินสี่ห้าคนอยู่เนาะ
บอกเพิ่นไปได้ส่ำเนี้ย
ที่จริงอ่ะ เฮาบ่ได้ว่าตั้งใจสิมาเก็บมาหาดอก เฮามาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งหม่องเขาเก็บเห็ดซื่อๆ เนาะ
เฮาก็แกงหน่อไม้เนี่ย มื้อใช้กับเห็ดนี่
แกงหน่อไม้กินน้ำเห็ดนี่ก็ยังบ่ได้เบิด
โยเหอะเนาะ เฮาก็ได้คาบนึง
โอ้ย
แล้วเราจังซั่นก็ขึ้นไปก็ขูดเห็ดแล้วก็ใส่มือใส่
เฮาย่างออกกำลังกายซื่อๆ ดอกพี่น้อง
แค่ไปเบิ่งอันสถานที่ว่าเขาเก็บ
นี่แหละเฮาบัดสิได้แล้วเฮาก็มาได้ในโฮมพอกใหญ่นี่แหละเด้นี่เนี่ยบ่ เฮ้ย เป็นอะไรละพลาดอยู่บ่ เป็นนะบ่ กั้งกบหรือว่าคือใส่อันกั้งคันจ้อง ฮะ หรือว่ากำลังสิกันพื้อจ้องออกบ่ <laughs> หรือว่าเขาเก็บหมดแล้ว เขาอันเก็บเต็นท์เก็บมันจ้องหมดแหละ
นี่คือมูลมังมรดกของ
ค่ะพี่
ตาคุณยาย
ค่ะนี่
แม่น เดี๋ยวนี้ ปู่
ฮอดกกสามสา ผู้กกสามสา ลักแดนนั่นนี่นะ
ลักแดน
แล้วก็ไปผู้
ลักแดนนี่ลอกไปหา แล้วก็ไปขึ้นได้ผู้ ขึ้นไปบ่อนหัวนี่ก็แม่นได้ มันสิขึ้นไปปู๊น ขึ้นไปเถียงตะปุก เลยเถียงไปปุก
กว้างใหญ่ไพศาลซะเหลือเกินเนาะ ไป
ตะกี้น่ะ
อันนี้เขาเจ้าคือปล่อยให้มันเป็นเหืออยู่ ที่จริงมันก็เรียบดีได้
เอ๊ะ ตะกี้บรรณพวกน่ะผีปอบหลายหลาย
อ้าว ก็คือเธอนั่นแหละ
อันตะกี้กูน้อยนะ เจ้าน้อยก็เข้าเฮือนนั่นแล้ว
แต่ก็คู่มื้อนี่ก็เธอน่ะเป็นฮุบผีปอบบ่ฮู้เมื่อบ่
กูก็มาได้ เขาค่ายตะขาบให้กูบ่ฮู้เมื่อ
ค่ายตะขาบอีหยังก็ปล่อยขี้กระเดือนเข้าปากเธอ
เจ้าอย่าไปหาใส่ร้ายผัวเป็นเสียมาล่าหลาย
แท้แล้วชุมเพิ่นนั่น ออกแสงนั่น ไปเมือพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พามาย่างเลาะเบิ่งหม่องเขาเก็บเห็ดปวกซื่อๆ เด้อจ้า บ่ได้มาหาเห็ดหยังดอกนะคะ เป็นว่าติดตามมื้อหน้าเฮาสิมาเก็บให้เบิ่งแน่นอน มื้อนี้นะเฮามาหาย่างเลาะเบิ่งซะก่อนนะว่าป่านี้เฮายังบ่ได้เคยเข้าจักเทื่อ จังใดก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อ สิเก็บให้เบิ่งอยู่ดอกนะจ้าพี่น้อง อย่าไปเด้อเฮ้ย หม่องฮ่มหว้านะ หม่องขี้ซั่นเด้นะ เจ้าเข้าไปบ่ เจ้าบ่พ้อกางเกงในเขาบ่หั่นนะ ฮ่มหว้านะ พุ้น ฮ่มพุ้น เอาเป็นว่าเฮาติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องค่ะ ขึ้นไปนี่เฮาสิไปหาเล่นน้ำอาบน้ำทวนเทียน ล้างหืมล้าง
ได้ไปเบิ่งนาข่อย
นาเจ้านี่ไส
เอาไปสิพาไปเบิ่งนาข่อย
ก็เห็นแล้วบ่แม่นบ่
เอายันว่าประทันเห็นนะพี่น้อง เอฟซีทั้งหลายทั้งเจ้าได้ซะ เห็นเบิดแล้วบ่
ก็เห็นหลายๆ หลวงหลายภายมากจนเฮ็ดบ่ไหวพุ้นแหละ เออ
เป็นมูลมังมรดกของข่อยเอง
มูลมังมรดกของเจ้า ก็ข่อยมาไกลเลยเด้ ข่อยย่างเมื่อยเลย ข่อยก็อยากพักผ่อนซะก่อนเถอะบัดนี้ คลิปหน้าซะแล้วกัน คันอยากผู้ใดอยากเห็นมูลมังมังสังขยาบ่าวเอื้อเพิ่นสิปั่นให้พวกเฮาที่มาย่างเมื่อยนำกันมื้อนี้เนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศอันเมื่อยล้าให้เบิ่งเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าไปแล้ว